สวัสดีค่ะ พี่ป.2 วันนี้ในเล่มจินตคณิต 403 การคูณและการหารนะคะ เปิดไปที่หน้า 35 หน้า 35 เหมือนเดิม คุณครูจะพาทำทั้งคอลัมน์บนและล่างอย่างละ 10 ข้อนะคะ มาทำคูณก่อนเนาะ เลื่อนลูกคิดมาเลย มาดูข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรก 83 คูณ 8 มีตัวเลขกี่ตัวคะ ทั้งหมดมีตัวเลข 3 ตัวนับแค่ 1 2 3 ท่องแม่ 8 8 8 64 อ่านว่า 64 8 3 20 เท่าไหร่คะ 8 3 24 อ่านว่า 2 4 2 ไม่ได้บวก 5 ลบ 3 4 ปัดขึ้น ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 6 6 4 6 6 4 นะคะ ต่อไป 549 คูณ 3 มีตัวเลขกี่ตัวคะ 4 ตัวนับ 1 2 3 4 3 5 15 อ่านว่า 1 5 3 4 12 อ่านว่า 1 2 3 9 27 อ่านว่า 2 7 นะคะ ไม่มีสูตรเลย ง่ายมาก ได้คำตอบ 1647 1647 เคลียร์ ต่อไป 694 คูณ 9 นับ 1 2 3 4 นะคะ 6 9 9 ค่ะ โทษทีท่องแม่ 9 9 6 54 อ่านว่า 54 9 9 81 อ่านว่า 8 1 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 1 ปัดขึ้น 1 เมตร 9 4 36 นะคะ ได้คำตอบ 6 2 4 6 นะคะ ตัวเลขเยอะ 6 2 4 6 ข้อต่อไป 150 คูณ 4 นับ 1 2 3 4 4 1 4 อ่านว่า 0 4 0 ไม่ได้ดีดนะ 4 5 20 อ่านว่า 2 0 2 ไม่ได้บวก 5 ลบ 3 0 ขยับมา 400 หมดเลยครับ ข้อนี้ตอบว่าเท่าไหร่คะคำตอบ 600 ข้อต่อไป 905 คูณ 7 นับ 1 2 3 4 7 9 63 อ่านว่า 63 7 0 0 อ่านว่า 0 0 นะคะ 7 5 35 อ่านว่า 35 ได้เท่าไหร่คะ 6 3 3 5 6 3 3 5 ต่อไปข้อ 6 นะคะ 656 คูณ 3 นับ 1 2 3 4 นะคะ 3 6 18 อ่านว่า 18 3 5 15 อ่านว่า 15 นะคะ 3 6 18 อีกอ่านว่า 18 ไม่มีสูตรเลยได้คำตอบเท่าไหร่ 1968 1968 ข้อ 7 5 7 4 คูณ 6 นับ 1 2 3 4 6 5 30 อ่านว่า 30 6 7 42 อ่านว่า 42 6 4 24 อ่านว่า 24 ไม่มีสูตรเหมือนกันได้คำตอบ 3 4 4 4 นะคะ ข้อ 8 78 คูณ 4 มีตัวเลขแค่ 3 ตัวนะ อย่าผิดนะ นับ 1 2 3 4 7 28 อ่านว่า 28 4 8 32 อ่านว่า 32 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 2 ในหลักหน่วยนะคะ ได้คำตอบ 3 1 2 3 1 2 ข้อ 9 ค่ะ 195 คูณ 7 นับ 1 2 3 4 7 1 7 อ่านว่า 0 7 0 ไม่ได้ดีดนะคะ 7 9 63 อ่านว่า 63 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 3 ขยับมานะคะ 7 5 35 อ่านว่า 35 3 ไม่ได้บวก 5 ลบ 2 5 ปัดลงได้คำตอบ 1365 1365 ข้อ 10 88 คูณ 5 นับ 1 2 3 นะคะ มีตัวเลขแค่ 3 ตัว 5 8 40 อ่านว่า 40 5 8 40 อ่านว่า 40 ข้อนี้ได้ 440 นะคะ ง่ายเลย ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนมาคอลัมน์ข้างล่าง เมื่อกี้เป็นคูณ มาทำคอลัมน์หารไปด้วยกันนะคะ มาดู 396 หาร 3 สี่เหลี่ยม ลบวงกลม เท่ากับเท่าไหร่คะ 396 มีสมาชิกอยู่ 3 ตัว ในวงกลมมีสมาชิกอยู่ 2 ตัว 3 ลบ 2 เท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 396 นะคะ 3 เท่ากับ 3 เท่ากันก็ยังเว้น 1 ช่องนะคะ 3 อะไรได้ 0 3 3 1 3 ลบ 0 3 ออกไป ต่อไป 3 อะไรได้ 0 9 3 อะไรคะ 3 3 9 ลบ 0 9 ออกไป เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ 6 3 อะไรได้ 0 6 3 2 6 ลบ 0 6 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 132 นะ 1 3 2 นะคะ ข้อต่อไป 486 หาร 6 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 486 ตั้งให้ถูกด้วยนะคะ 6 มากกว่า 4 ไม่เว้นจะดิดหลักที่ชิดกัน ดู 2 หลักแรกคือ 48 6 อะไรได้ 48 ลงตัว 68 ลบ 48 ออกไป ตอนนี้เหลือ 0 6 6 อะไรได้ 6 6 1 ลบ 6 ออกไปหมด ได้คำตอบ 81 มี 8 กับ 1 บางข้อไม่ซับซ้อนหาคำตอบได้ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นดีดให้เร็ว 106 หาร 2 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 2 มากกว่า 1 ไม่เว้น 2 อะไรได้ 1 0 2 50 ใส่ 5 ลบ 1 0 ต่อไปเหลือ 0 6 2 อะไรได้ 0 6 คะ 2 3 6 ลบ 0 6 ออกไป ได้คำตอบเท่าไหร่ 53 ข้อต่อไป 180 หาร 5 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 5 มากกว่า 1 ไม่เว้น 2 หลักแรกคือ 18 5 อะไรได้ 18 คะ ไม่มีเนาะ เอา 5 3 15 ใส่ 3 ลบ 1 5 ออกไป ต่อไป 5 อะไรได้ 30 5 อะไร 5 6 30 ลบออกไป 30 ได้คำตอบเท่าไหร่ 36 มี 3 กับ 6 มาดูข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 68 หาร 4 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับเท่าไหร่คะ ในสี่เหลี่ยมมี 2 วงกลมมีสมาชิก 2 เท่ากับ 0 ตั้งโจทย์ที่จุด 0 ตำแหน่ง 0 อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะ 68 4 น้อยกว่า 6 เว้น 1 ช่องกระโดดมาหลักนี้ ไม่งั้นเราต้องดู 2 หลักแรกคือ 0 6 4 อะไรได้ 0 6 4 1 4 ลบ 0 4 ออกไป ลบ 4 ได้ไหม ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 ตอนนี้เหลือ 2 8 4 อะไรได้ 2 8 คะ ลงตัวไหม 4 7 28 ลบ 2 8 ออกไป ได้คำตอบ 17 นะคะ 17 ข้อต่อไป 315 หาร 7 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 31 โทษค่ะ 315 หาร 7 นะคะ 7 มากกว่า 3 ไม่เว้น 7 อะไรได้ 31 7 4 28 7 5 35 เกิดเอา 7 4 ใส่ 4 ลบ 2 8 ลบ 8 ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 2 เหลือเท่าไหร่คะในโจทย์ เหลือ 35 7 อะไรได้ 35 จะลงตัว 75 ลบ 35 ออกไป คำตอบคือ 45 นะคะ ข้อต่อไป 267 หาร 3 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 267 เปรียบเทียบ 3 กับ 2 3 มากกว่า 2 ไม่เว้นนะคะ ดู 2 หลักแรก 3 อะไรได้ 26 มีไหม 3 7 21 3 8 24 3 9 27 เกิน เอา 3 8 ใส่ 8 ลบ 2 4 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เหลือ 2 7 มี 3 อะไรได้ 27 39 ลบ 27 ออกไปหมดเกลี้ยงเลย ได้คำตอบ 89 มี 8 กับ 9 ข้อต่อไป 248 หาร 8 สี่เหลี่ยมลบวงกลม เท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 8 มากกว่า 2 ไม่เว้น ดู 2 หลักแรก 8 อะไรได้ 24 มีไหม มี 8 3 24 ใส่ 3 ลบ 2 4 นะคะ ต่อไปเหลือ 0 8 8 อะไรได้ 8 8 1 8 ลบ 0 8 ออกไป ได้คำตอบ 31 มี 3 กับ 1 ใส่คำตอบก่อนนะคะ แล้วถึงไปลบค่าในลูกคิด ข้อต่อไป 370 หาร 5 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 370 5 มากกว่า 3 ไม่เว้นนะคะ ดู 2 หลักแรก 5 อะไรได้ 37 5 7 35 5 8 40 ก็เกิน เอา 57 ใส่ 7 ลบ 35 ออกไป เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 20 นะ 5 อะไรได้ 20 5 4 20 ลบ 20 ข้อนี้ตอบ 74 นะคะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นซะหน่อย ข้อสุดท้ายในหารที่จะทำด้วยกัน 144 หาร 6 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 6 มากกว่า 1 ไม่เว้น 2 หลักแรกคือ 14 6 อะไรได้ 14 6 2 12 6 3 18 เอา 6 2 ใส่ 2 ลบ 12 ออกไป ตอนนี้โจทย์เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 24 6 อะไรได้ 24 6 6 4 24 ลบ 2 4 ได้คำตอบ 2 4 นะคะ 24 มี 2 กับ 4 โอเค เสร็จแล้วนะคะ ทั้งคูณและหารอย่างละ 10 ข้อนะ ในหน้า 35 ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ